สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแนนจะพามาซื้อของที่ซูเปอร์ที่แม่บ้านญี่ปุ่นหลายๆท่านชื่นชอบนะคะ เพราะว่าที่นี่มีเครื่องปรุงไทยนะคะ แล้วก็ของที่นี่ราคาถูกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ เจอกล้วยเขียวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแนนจะไปทำเป็นกล้วยทับนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีเต้าหู้แบบหลายแบบมากเลย อันนี้ก็แบบเนาะเหมือนเขาเขาเรียกอะไรอะพ่นไฟข้างหน้าเนาะ แบบธรรมดาแล้วก็แบบเป็นเล็กๆอย่างนี้นะคะสำหรับทานเป็นเต้าหู้เย็นนะคะ อันนี้ อันเล็กๆแบบนี้เนาะ ก็จะมีแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นแบบ ถั่วแระ อันนี้ก็อร่อยนะคะ หอมดี แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็นัตโตะนะคะ นี่ก็เอา ชอบนมกับชีสญี่ปุ่นมากเลยนะคะ คือแบบ หลากหลายแล้วก็ อร่อยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชีสเป็นเนยต่างๆนะคะ ส่วนมากแนนก็จะใช้เป็นเนยยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้ก็ ไว้ทานเล่นๆนะคะป๊าป๊าชอบกินเนาะ แล้วก็อย่างนี้ก็อร่อยนะ ก็อาเกียวสำหรับทำพิซซ่า ไข่เยี่ยวมาก็มีนะคะ ไข่เค็มก็มีเนาะ ที่นี่ไข่ก็จะถูกกว่าที่อื่นนะคะ ราคานี้ ไซส์เล็ก อันนี้ก็ไซส์ใหญ่นะคะ แต่ก็ไม่แพงมากนะคะ ถือว่าราคาถูกถ้าเทียบกับที่อื่น
九州みかんでした。いました。
อืม
何が？
あの、サンシェード。
วันนี้พาอาเกี่ยวมา วิ่งเล่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้หิมะก็เริ่ม เอ่อ จะไม่มีแล้วนะคะ ตรงโน้นนะคะ ที่เป็นกองดำๆนั่นก็คือเขากำลังทำลายหิมะอยู่นะคะ เอาหิมะลง ลงแม่น้ำนะคะ ลงคลองนะคะ เพื่อให้ละลายไวๆนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างๆนะคะ ให้ เตะฟุตบอลให้เล่นอะไรก็จะมีสนามต่างๆนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะคะ แล้วก็มีที่เล่นบาสมีอะไรอย่างนี้นะคะ ให้แบบว่า ให้เราได้มา เอ่อ ออกกำลังกายกันนะคะ แนนก็ไม่เคยเดินไปสุดตรง ตรงสุดสวนนะคะ เพราะว่าค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ ตรงนี้ ก็จะพากันมาเล่นแค่ตรงนี้นะคะ ที่นี่ก็สะอาดมากๆเลยนะคะ แล้วก็กว้างขวาง สามารถให้เรามาออกกำลังกายมาเล่นพักผ่อนอะไรกับลูกผ่อนคลายอะไรได้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ พอดีว่าจะไปเข้าห้องน้ำ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ไม่รู้ว่าจะสะอาดไหมนะคะ แต่ว่า คิดว่าที่ญี่ปุ่นที่ไหนก็น่าจะสะอาดนะคะ สัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ เก้าสิบเก้า แล้วกันนะคะ น่าจะสะอาดทุกที่ ไม่ว่าจะบนภูเขา หรือว่าที่ไหนนะคะ เพราะว่า ไม่เคยเจอที่แบบว่าสกปรกจนแบบอีคือแบบ อีจนเข้าไม่ได้ก็ไม่เคยเจอนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยว เราจะเดินไปดูด้วยกันนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณสักสิบ สิบองศานะคะ ไม่เกิน ไม่เกินสิบห้าองศา สิบกว่าๆเนาะ กว้างมากเลยนะคะที่นี่ คือเราก็เข้าใจว่าหิมะเขาน่าจะปล่อยให้ละลายเองเนาะ แต่เขาก็ไม่ปล่อยนะคะ เขาก็จะทำลายให้หมด เดี๋ยวเรามาห้องน้ำกันแล้วนะคะ ลุ้นๆ ตรงนี้ก็โอเคดีนะคะ สะอาด สะอาดเรียบร้อยดีนะคะ ทิชชู่ทุกที่จะมีหมดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ญี่ปุ่นจะมีทิชชู่ให้ตลอดนะคะ ห้องน้ำสาธารณะหรือที่ไหนก็ช่างนะคะ อันนี้คือ ไม่ ไม่ขาดนะคะ ญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นเหมือนที่ทุกคนชอบนะคะ แล้วก็เหมือนที่ทุกคนจินตนาการก็คือ เป็นเมืองที่สวยสะอาดน่าอยู่ผู้คนใจดีนะคะ อันนี้เท่าที่เจอมานะคะ ก็เรียกได้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นอย่างที่เราดูในหนัง ดูในละครนะคะ ว่าผู้คนเขาลักษณะนิสัยเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ประเทศญี่ปุ่นเป็น มันไม่รู้เนาะ อาจจะแบบในเมืองคนนิสัยใจคอของคนในเมืองกับคนบ้านนอกอาจจะต่างกันนะคะ แต่ว่าที่แนนอยู่ที่นี่ก็คือ มันสงบค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเรา เราใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ยุ่งยาก คือ บาง แต่บางอย่างมันก็พูดออกมาแบบไม่รู้จะพูดออกมายังไงเนาะ แต่แนนรู้สึกว่า มัน มันทำให้เราใช้ชีวิตมีความสุขง่ายขึ้นโดยไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากนะคะ
数えて。早い。さんじゅうびょう数えて。ママさんじゅうびょう数えて。にじゅうびょう数えて、ママ。
Four, five, six, seven, eight, nine, ten こっちだよ。
そっちだけ？わかった。
秋は服汚れた。
死んだふり。本当なの？本当に。あ、ね、そっちも開いてるよ。でもこっち行けないんだよね。
ตอนนี้กำลังพามาดูนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้อากิโอะจะต้องไปเรียนพิเศษเรียน เอ่อ กีฬาสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้ก็เลือกแล้วนะคะว่า จะเรียนฟุตบอลนะคะ ก็เลยดูไว้ก่อน เพราะว่าถ้าไม่เล่นกีฬาเลยก็ ก็ดูหุ่นนะคะตอนนี้ แต่ก็ให้ลูกเลือกนะคะว่าจะชอบอันไหนอย่างหนึ่งเนาะ แล้วที่นี่นะคะก็จะมีจังหวัด Yamagata นะคะ ก็จะมีทีมฟุตบอลชื่อดังนะคะ ชื่อว่า มอนเตริโอ มอนเตริโอ มอน มอน อ้วน มอนเตริโอ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า มอนเท เทริโอ มอนเทริโอ ถ้าเป็นที่บ้านเราเรียกไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ เนี่ยก็ไม่เคยเรียก ว่าที่นี่ มอนเตริโอ ก็จะเป็น ทีมฟุตบอลของจังหวัด Yamagata นะคะ ส่วนมากที่นี่เขาจะเล่น ยักคิวนะคะ หรือว่าเล่นเบสบอลนะคะ เยอะนะคะที่ญี่ปุ่นเนาะ แต่ว่าอากิโอะชอบ ซักกะนะคะ หรือว่า ฟุตบอลนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้เลือกลูกเลือกเองนะคะ
だろいよ。
ที่นี่เป็นโรงแรมนะคะ แต่สามารถเข้ามาอาบน้ำได้นะคะ สักลายนะคะ หรือว่าแทททูนะคะ ห้ามเข้านะคะที่นี่ บางที่ก็จะเขียนไว้นะคะ แต่บางที่ก็ไม่ได้เขียนนะคะนี่ได้ตะ一緒に行こう。นี่ก็คนละสี่ร้อยเยนนะคะ สองคน เด็กหนึ่งร้อยเยนนะคะ โคโดโมะ เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะมีขายของนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะ อ่า ตอนนี้นะคะ ช่วงโควิดนะคะ ก็เลยไม่มีของขายนะคะ ตอนนี้ ตรงนี้ก็มีนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านอาหารด้วย แต่ว่าน่าจะเป็นเนื่อง เอ่อ จากโควิดนะคะ ทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ ก็อันนั้นเป็นตะกร้าสบู่นะคะ เหมือนสบู่แชมพูยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่ชอบมาจริงๆก็จะมีตะกร้าแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนเนนก็มีนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ถือนะคะ แชมพูใครจะเอามาเองก็ได้ แต่ว่าส่วนมากก็จะมีข้างในให้นะคะ
こっちから
ป๊าป๊าบอกว่าที่นี่จะปิดในวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะคะ มาตลอดเลยนะคะ ที่นี่ก็ไม่มีอีกแล้วนะคะ ต่อไปคงจะได้มาที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เพราะว่าโรงแรมนี้กำลังจะปิดแล้ว ออนเซ็นนี่เหมือนกันนะคะ <laughs> ที่นี่ก็เป็นสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เรามากับแม่สามีบ่อยนะคะ ซึ่งท่านชอบที่นี่นะคะ ก็จะเป็นอีกความทรงจำหนึ่งของเรานะคะ ที่จะลบเลือนหายไปนะคะ กับสถานที่แห่งนี้นะคะ
うん、ひゃくえんくらいしかないけど。ひゃくえんが全然見つからない。あ、トルコ早くトルコ。
ด้านในนะคะ ก็จะมีห้องสำหรับให้เด็กเล่นนะคะ อันนี้อากิวก็มาเล่นตั้งแต่ตอนเด็กๆเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็เจ็ดขวบ เจ็ดขวบกว่าแล้วนะคะ ก็
そう。
今日一番小さいやついいんじゃない？
そうだね。
トロピー。
力の方がない。言ってんの。力は。でも悪くちょっと無理だよ。バーベキューガーデンだって。バーベキューだって。
เราจะไปดูตรง ไปดูเมืองนะคะ ตอน ค่ำๆนะคะว่า เขา ตอนนี้ก็มีแบบเริ่มเปิดไฟอะไรกันแล้วนะคะ ในตัวเมือง
ママ、人死んだ後ある。なんとか。
はま寿司とかくら寿司とかね。
カッパだな。よー。
だったら二人で一個ずつ食べる？
อืม
あー。だから来んの怖いな。うんちしたいからトイレに行くから。
อืมโอเค Baby. อันนี้เป็นกะทินะคะ อืม น้ำปลา เกลือนะคะ เกลือ เปิดไฟค่ะ ไม่เปิด ตอนนี้แนน เอ่อ ต้มน้ำมันไว้นะคะ แล้วก็จะเอาผงที่ทำให้ อ่า น้ำมันเกาะเป็นก้อนเนี่ยใส่นะคะ ปิดแก๊สก่อนนะคะ ตอนแรก แล้วก็เอาตัวนี้นะคะ เป็น เป็นตัวที่ทำให้ อ่า น้ำมันนะคะ เกาะเป็นก้อนนะคะ เพื่อที่จะทิ้งนะคะ น้ำมันแค่นี้แนนก็จะใส่ไปครึ่งซองพอนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ให้เขาเกาะตัวเป็นก้อนนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ แต่ก็ทำสนุกๆนะคะ ตอนนี้ก็แข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แข็งแล้วนะคะ เดี๋ยว จะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ